มากินเด้อ น้องเอามาให้แล้ว เฮ็ดตามคำสัญญาที่กล่าวไว้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ของวดที่สี่เด้ออ้ายเด้องวดหน้างวดที่สี่เด้อสามโตตรงๆเด้อเด้ออ้ายเด้อ โอ้ยหอมดิ มัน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  เฮ็ดตามสัญญาที่ว่าไว้แล้วครับผม มีลาบมีต้มมีก้อยครับผมแล้วก็
หอมแห้งเนอะ
นี่ครับ แหมอ้ายเพิ่นได้กินของแซ่บแล้วมื้อนี้ ของหลาย
เดี๋ยวบอก
ติดลิขสิทธิ์ครับพี่
โอ้หมวกเหลืองกับหมวกแดง
ถึงจะคนละสี แต่เราก็เพื่อนกันครับ
สีเดียวกันอยู่ สีบ้าบ้า
สีแซ็กซี่
สีบ้าถึกเลข
บาทิลีครับ สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับ มื้อนี้ บ่าวหนองสิมา บอกกล่าวอ้ายเพิ่นครับ หลังจากที่บ่าวหนอง ได้รับโชคครับผมงวดวันที่ หนึ่งเมษายนวังหันครับผม เลขธูปมื้อนั้นเนาะที่บ่าวหนองจุด แปดเจ็ดเก้า
เลขมันออก
แปด
แปด หนึ่งหก
อ่า
เป็นเลขที่บ่าวหนองเพิ่นกลับนะครับ
กลับหัวเอา
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันก็เป็นก็ยังเป็นเลขกลับเนาะ
แม่นงวดว่าหันก็เป็นเลขกราบคือกัน มางวดนี้ครับบ่าวหนองได้รับโชคน้ำเพิ่น บ่าวหนอง
แต่ แต่ว่าได้โตดเนาะ
ถือ ได้แต่ว่าได้โตด
แปดหนึ่งหกครับแต่ว่าเลขมันออกแปดแปด
ก็ถือว่า
เลขออกหกหนึ่งแปด
ออกหกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
ได้
บอกแม่นยังนะหนาวน้ำฝนก็ตกนะ
เออนี่ครับฝนตกครับบ่าวหนองก็มาตามคำ
อืม
สัญญาที่เว้ากับอ้ายเพิ่นหน่อยว่า
หลังจากเลขออก
ถ้าถือเลข
อืม
บ่าวหนองสิมาไหว้เพิ่นครับ
อุ้ยเสียงอีกา
กาห้องที่ทักทายแล้วครับ
พูน
อู้กาหอ
เพิ่นมารับเลยติ
เออเพิ่นหูแล้วครับ
นั่นล่ะ
ท่านได้วายก็หัวแล้วเนาะ
ปกติสิมาแต่ยามคืน
คนชิงลุก
อืม
นี่ครับยามเว้นเนี่ยนะครับต้นขะย่อมต้นนั้นครับที่เพิ่น ที่เพิ่นตกรถ ลงไปเสียอยู่ข้างเพิ่นข้างอยู่ทั้งต้นหน่อยนี่นะครับต้นขะย่อมต้นนี้
มองงานเลยบ่ขายคนงานเลย
แม่นนี่มองง่าๆนั่น
เออ
นั่นละมองนั่นละ
อืม
นี่ครับ เดี๋ยว เอามาไหว้ นำกันเนาะแล้วก็มาบอกกล่าวเพิ่น
มื้อมื้อนี้มื้อนี้ซื้อหยังมาให้อ้ายแล้วเนี่ย
มีลาบมีต้มมีก้อยแล้วก็เครื่องดื่ม สัญญาเพิ่นได้บอกกับเพิ่นไหวครับผม
งวดงวดที่สามเนาะ
งวดสามงวดซ้อนแล้ว
งวดแรกเก้าศูนย์ห้าครับ
อ่า
งวดที่สองแปดหกเจ็ดงวดที่สามหกหนึ่งแปด
จังๆครับ
สามโตตรงสามงวด
หนึ่งศูนย์มีอะไรในเลขนี่
เออนี่เด้
นี่ครับ หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์ครับ
เออ
หนึ่งศูนย์
สามตัวก็ได้ตัวล่างก็ได้
แมน หนึ่งศูนย์ ได้ทั้งได้ทั้งสามโต ได้ทั้งเลขล่างอีกหนึ่งศูนย์ครับ เหลือเลขตัวไหนพอท่านมายังมีครับผม
นี่มักมักมักแต่อ่านผมไปอ่านคอมเมนต์เนาะเพิ่นว่า งมง่ายงมง่ายแล้วได้เงินได้ทองไปตั้งงมง่ายได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> ผมก็งมง่ายดีนะ
แมน
คือซื้อเลขบ่บ่น้องมัก ที่ว่านางบอกอยู่นี่เนี่ยงงเงียอายเอ้ยให้อีกแน่นะเพราะว่า
อืม อ่า
บ่น้องก็ซื้อบ่ได้ซื้อตรงๆไหนซื้อทั้งโต๊ดซื้อทั้งกลับเห็นบ่เพิ่นเพิ่น
อยู่ทั้งพลิกไปพลิกมา
เพิ่นก็เลยถือสินะ
นี่พวกเห็นบอลบอลหนองก็ยังบอกว่าระวังเลขตัวนี้
อืม
มันสิอวยหัว
แม่น
มันก็อวยอีหลี
เว้ยสองหลอบเลย
แมน
เลขเก่าเป็นเลขหกสองหลอบเลย
แมนอวยอีหลีบอลหนองก็ยังบอกอยู่ว่าระวังเลขตัวนี้สิอวยหัว
มือมือแรกที่เท่าหลังจากเลขออกมาบอลหนองก็ยังบอกเลยบ่แน่เด้อ มันบ่มาหาศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้ามันมาหนึ่งศูนย์เนี่ยบอกตั้งแต่มือแรกเลย
เออ แมน แล้วก็ระวังเลขเก่าว่าท่านมันสิอวยหัวเป็นหกว่าท่านอวยอีหลี
งวดนี้มาหาเก้าหาหกบ่ เนาะ
บ่แน่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่ารถรถที่ขี่มากอะ หกห้า
หกห้า ห้าห้า
เออหกห้า
ห้าห้าก็มีฟัง
เออ
ให้เสือเนี่ย
นั่น นี่เสื้อเดี๋ยวเสื้อศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเออ
นี่ดิ
เออ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
นี่ศูนย์ห้าอันนั้นก็หาศูนย์
เออ ก็บ่แน่เลยครับ
มีเบอร์บ่
เอา
ไปเอาของมาถวายเพิ่น
เดี๋ยวเอาของมาไหว้เพิ่นกำกำกันครับ
จมดีๆเด้อ อ๋อเพิ่นมาหับเหรอ
หืม เสียงอีกามาหับ
อืม
มาเด้ออ้ายเด้อ มาเฮ็ดตามสัญญาแล้วได้นี่
มือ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 คือสั่น บ่ได้ถอนครับเพิ่นบ่ได้ถอนมือสั่น
เห็นเห็นเห็นแนวถอนแล้วมือสั่น โอ้หอมนี่บัด
ขออนุญาตใส่หมวกนะครับฝนตกนะ
ฝนตกครับ กับโคตรกระหม่อมบางครับเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้พักนี่หอดพักคุณได้มาให้ มาครบทุกอย่าง มาเฮ็ดให้ละครับ
ไอ้อันนี้ต้มนี่ฮ้อนๆครับนี่ซื้อมาจาก
ร้านเซียว
ร้านร้านเซียว งวดที่แล้วเซียวเสียใจแห้งซื้อเลขบ่กลับตับแตกซื้อ
ได้น้อย
เมียหายบ่
เลข ซื้อเลข ซื้อเลขยังซื้อเลขหกเจ็ดแปดแม่นบ่
แม่น
ซื้อเลขหกเจ็ดแปดเลขมันออกหกหนึ่งแปดก็ซื้อในกันนี่แหละครับเพิ่น
ซื้อนำกันแต่ว่าเพิ่นบ่กลับ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นถือตัวเดียวคือถือเลขล่าง
แม่น
ถึงหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์เพราะว่าเว้าอยู่หลักเอ้เว้าอยู่หม่องฟ้าผ้านั่นเพิ่นมัก
ฝ่าพา มักศูนย์
เลขศูนย์ เพิ่นก็เลยได้เลขศูนย์
โอเค
สาธุสาธุเด้ออ้ายเด้อมื้อนี้ น้องได้เฮ็ดคำคำตามคำคำสัญญาแล้วที่เว้าไว้ว่า ถ้าถือเลขถ้าได้รับโชค ที่เอาของมาถวาย ได้เฮ็ดตามคำสัญญาแล้ว อ้าย งวดที่สี่เด้ออ้าย งวดที่สี่ให้เขาได้ลือได้ซ่า ให้เขาได้หู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยว่า อ้ายให้โชคอีกงวดที่สี่ สาธุสาธุสาธุได้เด้อมารับเอาเด้อ น้องเฮ็ดให้แล้ว ตามคำสัญญา บ่ได้ตัวให้ก็คือให้ขอได้ ขอได้ก็ให้ สาธุสาธุ งวดที่สี่ได้เด้อ งวดที่สี่งวดที่สี่
แสบเลย
ที่เป็นแนวแต่แสบครับ วันที่หนึ่ง เมษเอ้ยวันที่สิบหกเมษาหกห้าครับ เดี๋ยวบ่าวหนองสิมาขออีกวันพระ
บ่สีสั้นนี่บ่แม่น
พระนะ นะ
บ่ได้บ่ได้อยากถอนในหนาว <laughs> หรือว่าอยากถอนเนาะ
วันที่สิบหกเมษาหกห้าเนาะเดี๋ยวสิมาขออีกรอบหนึ่ง เป็นอาจจะมาวันพระครับผมจะมาขอวันพระเพราะว่างวดวันหันก็มาขอวันพระ
วันพระ
อ้ายเพิ่นก็ให้โชคครับ งวดที่สี่ครับ
งวดแรกครับเก้าศูนย์ห้างวดที่สองแปดหกเจ็ดงวดที่สามครับ
แปด
หกหนึ่งแปด
หกหกหนึ่งแปด
งวดที่สี่สิบหกเมษายนหกห้า
เป็นตัวไหน
เดี๋ยวให้บ่าวหนองมาขอวันพระครับ
แมน เดี๋ยวเขามาลุ้นไปนำกันมือนั่นครับมือนี้มาบอกกล่าวอ้ายเพิ่นซื่อๆนะครับเนาะว่าที่ได้รับโชคแล้วก็เอาของมาถวายเพิ่นมาไหว้เพิ่น
แต่แต่แต่ว่าเลขเนาะ มันถูกถูกถูกสันแต่ว่าเลขอยู่ในไอแอลกอฮอล์นะครับ สองสี่ ศูนย์สองและก็หกห้าครับ
แมน
หกห้าตรงกับตัวนี้เลยนี่
อืม
นี่นี่
สิอวยอีกเด่น
อืม
ญาติอวยอีกอยู่นี่
แมนหกห้าห้าหกศูนย์ห้า
แมน เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งเลขธูป มื้อที่บ่าวหนองมาขอในวันพระ ว่าสิเป็นตัวใด คนคือสิมาหลายอยู่ดอกคิดว่าคนสิมาเบิ่งนำอยู่ดอกเพราะว่า เพิ่นบอกไว้อยู่ว่าสิมานำเพราะว่างวดว่างหัน คนซื้อเลขธูปก็ซื้อซื้อแบบตรงเลย
อืม หลายคนเพิ่นก็บอกว่า
จังซี่นะ
ขอตรงๆบ่ต้องกลับเด้อเพราะว่าบางคนเขาก็บ่กลับนะ
เออ แมน
บางคนเขาก็ซื้อตรงแต่ว่าบ้านหนองเพิ่นเพิ่นกลับเพิ่นกลับทุกโต้นะมันมันก็เลยถือ
กลับกลับเอาทุกปองเลย
เออ
จากเจ็ดเป็นหนึ่งจากหกเป็นเก้าจังซี่เป็นเก้าเก้าเป็นหกจังซี่สิมักกลับเลขจังซี่ครับนี่ละเหตุผลเป็นหยังบ่าวน้องจังถือเลข บางคนก็ว่าตามนำบ่ไหวดอกก็เอา เอาเอาที่เจ้าของมักแล้วกันเนาะเป็นแนวทางครับผมผมก็บอกไว้ว่าแนวทางผมผมซื้อแบบนี้นะครับก็เลยได้โชคแบบนี้ นะครับเนาะ อันนี้ก็อย่าว่ากันนะครับเนาะ จังไหนกะ งวดว่าอันหนึ่งศูนย์กับเขาละอ้าวตัวนี้ในหลักนี่บางคนเพิ่นเพิ่งเอาว่าไว้อยู่ว่า เลขบ่ไปไสดอกอยู่ในนี่แหละทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
คือสั่นแต่นะ
สั่น
แม่น
สั่นแล้วเอาเอาโฮมบอ
เริ่ม เริ่มหนาวแล้ว
นะ
ไปเดี๋ยวเราไปคุยกันในห้องอีกกันครับผมหนาวอีหลีครับ
สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคอยเจอกันครับเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับ